สวัสดีครับแฟนมวยครับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงอีกหนึ่งข่าวเด่นประเด็นร้อนนะครับในค่ำคืนที่ผ่านมานะครับหลังจากที่บอสชาตรีนะครับบอสใหญ่แห่งวันแชมเปี้ยนชิพนะครับก็ได้ไลฟ์สดนะครับพบปะแฟนมวยนะครับเรียกได้ว่าเป็นการถามตอบนะครับผ่านแฟนเพจนะครับวันแชมเปี้ยนชิพประเทศไทยนะครับเรียกได้ว่าแฟนมวยทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะครับก็ต่างยิงคำถามนะครับให้บอสชาตรีตอบนะครับหนึ่งในคำถามที่ถูกอกถูกใจบอสชาตรีเป็นอย่างมากนะครับนั่นก็คือนะครับซุปเปอร์บอนนะครับเจอกับโจณัฐวุฒิได้ไหมนะครับซึ่งคู่นี้นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่มวยนะครับที่บอสชาตรีนี่ก็เล็งอยู่แล้วนะครับอยากที่จะจัดคู่นี้นะครับและก็สนใจนะครับอยากจะจัดคู่นี้เร็วๆด้วยนะครับและเป็นไปได้อยากจัดคู่นี้ในกติกามวยไทยนะครับเพราะคู่นี้นะครับทั้งคู่นี้มีอะไรที่เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปร่างช่วงชกฝีมือหรือประสบการณ์ชั่วโมงบินนี่และอายุอานามนี่ใกล้เคียงกันสุดๆนะครับถือว่าเป็นมวยที่ถูกคู่มากๆนะครับณเวลานี้นะครับถ้าคู่นี้นี่ได้เจอกันและเกิดขึ้นจริงๆนี่เรียกได้ว่าแฟนมวยคงเฮเลยนะครับเพราะคู่นี้นะครับก็นับว่าเป็นคู่มวยที่น่าดูสุดๆนะครับไม่ว่าจะเจอกันในกติกามวยไทยหรือในกติกาคิกบ็อกซิ่งเองนะครับ ก็น่าจะถูกอกถูกใจแฟนมวยเป็นอย่างมากนะครับทั้งโจและซุปเปอร์บอนนะครับทั้งคู่นี้ก็เก่งทั้ง2กติกานะครับซึ่งปัจจุบันเองนะครับซุปเปอร์บอนเองนะครับก็เป็นแชมป์โลกนะครับเฉพาะกาลนะครับในรุ่นเฟเธอร์เวทนะครับกติกาคิกบ็อกซิ่งนะครับส่วนโจณัฐวุฒิเองนะครับก็ยังไม่ได้เป็นแชมป์อะไรนะครับก็ไฟต์ล่าสุดนี้ก็เพิ่งสะดุดแพ้ให้กับตะวันฉายนะครับในการขึ้นชิงแชมป์โลกนะครับมวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทนะครับถึงแม้ว่าไฟต์ที่แล้วนะครับแกจะแพ้ก็จริงนะครับแต่แฟนมวยหลายคนก็มองว่าโจน่าจะชนะนะครับทำให้ไฟต์นี้นะครับโจนี่มีชื่อเสียงเรียกได้ว่าดังเป็นพลุแตกเลยก็ว่าได้นะครับและคู่นี้นี่ก็ถ้าเจอกันณตอนนี้ก็เป็นอะไรที่ถูกคู่นะครับแต่นะครับบอสชาตรีก็บอกนะครับสำหรับซุปเปอร์บอนเองนะครับบอสก็ confirm แล้วนะครับว่าจะมีไฟท์ที่เรียกได้ว่าเป็นไฟท์ใหญ่อย่างแน่นอนนะครับรวมไปถึงนะครับเวิลด์กรังด์ปรีซ์ด้วยนะครับสำหรับซุปเปอร์บอนนะครับเราก็รอดูนะครับว่าทั้งโจณัฐวุฒิและซุปเปอร์บอนนี่ทั้งคู่จะมีโปรแกรมที่จะเจอกันตอนไหนที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรนะครับเพราะตอนนี้นี่โจณัฐวุฒิเองนะครับก็มีโปรแกรมที่จะแก้มือกับตะวันฉายนะครับในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับเรียกได้ว่าเป็นการ rematch กันอีกครั้งหนึ่งนะครับเอาให้หายคาใจนะครับเอาเป็นว่าถ้าจบไฟต์นี้ไปแล้วนะครับบอสชาตรีนี่ก็แน่นอนนะครับว่าเล็งที่จะจัดคู่นี้อยู่แล้วนะครับอยู่ที่ว่ารอวันเวลาที่เหมาะสมแค่นั้นนะครับแต่ทั้งโจและซุปเปอร์บอนเองนะครับก็มีอะไรที่คล้ายๆกันนะครับในกติกามวยไทยนะครับซุปเปอร์บอนเองก็เคยขึ้นชิงแชมป์โลกนะครับกับตะวันฉายนะครับแล้วก็แพ้ตะวันฉายนะครับส่วนโจนี่ก็แพ้ให้กับตะวันฉายล่าสุดนะครับก็เรียกได้ว่า คู่นี้นี่ถ้าเจอกันนี่ก็คล้ายๆกันนะครับมีอะไรหลายๆอย่างคล้ายๆกันนะครับดูว่าถ้าจัดแล้วนะครับจะมีนับมีน็อกเกิดขึ้นหรือเปล่าเชื่อเหลือเกินนะครับว่าเรตติ้งอะไรนี่ก็น่าจะถล่มทลายนะครับเพราะทั้งคู่นี่ก็มีแฟนคลับเยอะทั้งซุปเปอร์บอนและโจณัฐวุฒินะครับเราก็รอติดตามนะครับดูว่านะครับซุปเปอร์บอนและโจณัฐวุฒินะครับจะได้เจอกันตอนไหนที่ไหนเมื่อไรอย่างไรนะครับแล้วจะเจอกันในกติกาในอันนี้ก็ต้องรอลุ้นรอติดตามนะครับและนี่นะครับคือข่าวสารนะครับที่เราจะมาอัปเดตข่าวสารให้แฟนมวยได้รับชมรับฟังนะครับก็หากข้อมูลนะครับผิดพลาดประการใดนะครับก็ต้องขออภัยแฟนมวยไว้ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วยนะครับขอบคุณครับอย่าลืมนะครับเช็คผลการแข่งขันนะครับตารางการแข่งขันนะครับข่าวสารเกี่ยวกับแวดวงกีฬามวยไทยนะครับเพิ่มเพื่อนแอดไลน์มาที่ @tig24 นะครับฝากไว้ด้วยครับ